ท่านผู้ชมวันนี้เรามาเล่นมิสซิลี่2กันนะครับว้าวเย้วันนี้ออโต้ไอแต่ไม่มาผมมาแทนเอง <laughs> เดี๋ยวผมจะลองรอเวลาผมดูเขาก่อน ตอนนี้เริ่มกันไปหมดแล้วนะครับ มีคนถือปืนหนึ่ง เราไม่รู้ว่าไอหุ่นยนต์ตีเป็นหรือเปล่า ก็อยากเล่น Blox Fruits หรือ Toilet Tower Defense ก็ คอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็ขอ300ผู้ติดตามเดี๋ยวผมจะถ่าย Free Fire 500ผู้ติดตามแล้วกันเนาะ ขอให้ทุกคนดูวิดีโอผมใครไม่ดูวิดีโอขอให้กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้เยอะๆถล่มทลายกันไปเลย ไอ้เจนี่มันอาจจะ เวลาหมดแล้วเหรอวะ โอ้โหหมดแล้ว จะมาดูหน้าใครเป็นเพื่อนคุย โอ้ ว้าว ว้าวเบคอนหันหลังมันออกไป เจอ หลานชายเปอร์เซีย ขนาดไปเลย ว้าว คุณเป็นอังกฤษออสเตรเลียอังกฤษออสเตรเลีย โอ้ผมเป็นเกย์ จะได้ไปไหนนะ โอ้โห โคตรไกลเลยผมไม่อยากเป็นสีเขียวผมชอบสีเลดกับสีน้ำเงิน เนี่ยผมอยากใส่แว่นเนี่ย คุณเห็นมาไหมเนี่ยสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ย รออยู่
กินข้าวไหม อย่าไปแกะมัน ติดแล้วก็แกะ
ตอนนี้ ก็มันรู้ ตอนนี้ทุกคน
กินไหมข้าวทอดไข่
ตอนนี้นะครับเรากำลังไป
ฮะ
ที่308ทุกคนไม่ต้องสนใจนะครับน้องผมคุยกับเจ้าอยู่ ให้มันเป็นว่า เจ้าป่าพาไป ตอนนี้ได้ยินเสียงปืนแล้วนะครับพวกนี้มันกำลังคุยอะไรมันกำลังทำให้ใครสนใจอะไรอยู่ ผมก็ไม่เข้าใจ เอาไปเลย ได้ปืน เกรด3แล้วขอดูกิจกรรมแป๊บนึง ช็อป มุมมอง กด ไม่ใช่ผมได้93ผมไม่ชอบหีบศพแต่ผมชอบอีก ราคาเท่าไหร่ผมเพิ่มเป็น10 10 10 10เพิ่ม10เพิ่ม10โอ้ my god โอ้ my god ระดับกอลอสติ เก็บ ว้าวใครวะ สงสัยน่าจะโดนแช่แข็ง เราจะทำอภิหารให้ ไอ้บอสสองตุยไอ้บอสสองตุยไอ้บอสสองตุย ตุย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 อุ้ยกี่เตกเออวะ วะ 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 ติ๊กติ๊กตักติ๊กติ๊กตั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 ก ติ๊กตัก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  หมดเวลา วันนี้เราจะบูรณากันนะครับใครเป็นข้าตะ อี ไอเบคอนนี่เอง
噔噔噔噔。
ธงชาติและเพลงชาติไทย ตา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  และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ไทยรวมและเนื้อชาติไทยไทยไทยเป็นชาติ
โอ้
โอ้ได้เป็นผู้บริเขียว สงบ แต่สงบไม่ขาด ตอนนี้ยังไม่มีใครเล่นผมจะเชิญใครมา โคโคนัทโคโคนัทโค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 นัท อีเชยชโย นั่งดีกว่าแล้วก็นั่งจิบ อุ๊ย ข้าตะเป๋วมาแล้วข้าตะเป๋ว เฮ้ยมีคนใช้ แป๊ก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 มีคนใช้โปรมีคนใช้โปรสงสัยต้องโดนเย็ดโปรทางแม่ ตอนนี้โปรกันทะลุเรือนเข้าฝั่งฟ้า เข้าฝั่งฟ้าเมื่อไหร่จะได้ปืนเมื่อไหร่จะได้ปืน โอ้ ย ตัด ตอนนี้ผมกำลังจะหลบนะ ตอนนี้ผมกำลังจะหลบนะ เพิ่มท่านผู้ชม ตอนนี้มันยังไม่มีใครฆ่าเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีถ้าเราถ่ายคลิปอยู่ไม่ทราบว่าจะมาถ่ายด้วยหรือเปล่า
ถ่ายเราบอกเหรอ
ใช่
ได้
ถ่ายมิสซิรี่2ด้วยน่ะ
กำลังถ่ายอยู่เหรอ อ๋อ
แล้วเราว่าจะถ่ายอีกแมปหนึ่งด้วย เมื่อกี้ไอ้บอส2เข้ามาว่าหน้า เชิญแอดมาทำไมหน้าแล้วก็สระหอหีบสระอี
แอปมาหน้าแล้วก็ หอหีบ
ฮี ใช่ใช่ใช่
หอหีบสระอีใช่ อ๋อ
เรื่องไงต่อรู้ไหม มันแล้วมันก็ออก จริงๆแล้วเราจะพูดว่าสงสัยเองหน้าเองสงสัยเองก็หน้าม้า <laughs> แล้วขอถามเองหน่อย
เออ
ทำไมเองมาช้าจังเลย
โทษทีอะเพื่อน ฉัน ลืมดูเวลา คือตอนนั้นแบตหมดแล้วเพื่อนไม่ได้ดูเวลา
คอมแบตหมด
ใช่ไม่คอมแบตหมดที่ไหนเราเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลา คอมนะเว้ยไม่ใช่โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์แบตหมดส่วนแม่ก็ไมค์คอม
เรารู้แล้ว โปมันเป็นฆาตกร และเราจะขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับท่านผู้ชมโปแม่งเยอะเกินนะครับ
อ้าวฉันมาแล้ว